วันนี้พี่นินมีวิธีการล้างมือที่ถูกต้องตามหลักวิชาการมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ พี่นิน พยาบาลวิชาชีพประจำ DRK Beauty Clinic นะคะ ช่วงนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่เนาะ วิธีการป้องกันการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคระบบทางเดินหายใจมี สาม อย่างนะคะ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย สอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สาม เว้นระยะห่าง วันนี้พี่นินมีวิธีการล้างมือที่ถูกต้องตามหลักวิชาการมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะ มือเราต้องเปียกก่อนเนาะ <laughs> อ่า สบู่หรือเจลหรืออะไรก็ได้ที่มีที่บ้านเนาะ ล้างฝ่ามือก่อนเลยค่ะ ฝ่ามือด้านหน้านะคะ ง่ามมือเนาะ ทุกครั้งต้องเป็นง่ามมือนะคะ สามนะคะ หลังมือ และง่ามมือด้านหลัง อ่า สี่ นิ้วมือด้วยนะ นิ้วมือ หรือว่ากำเป็นวงกลมก็ได้ค่ะ จะง่ายหน่อย นะคะ ห้า ห้า เราจะปลายนิ้วมือและเล็บ นี่นะ หก ที่นี่เน้นย้ำนะคะ อยากให้ทุกคนปฏิบัติแล้วก็ห้ามลืมกันเลยนะคะ โคนนิ้วโป้งนะคะ มันจะเป็นแหล่งหมักหมมเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลยอะค่ะ อันนี้ห้ามลืมนะคะ โคนโคนโคน เจ็ดขั้นตอนนี้ทุกคนสามารถทำประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ มันก็จะช่วยลดการหมักหมมเชื้อโรคได้เนาะ สุดท้าย เจ็ดขั้นตอนแล้วนะ ล้างมือด้วยน้ำสะอาดนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะคะ พี่นีแนะนำเป็นให้ทุกคนใช้ทิชชู่นะคะ แทนการใช้ผ้าขนหนูเนาะ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคนะคะ อาจจะสักสองผืน เช็ดจากปลายมือไปหาที่ข้อศอกนะคะ สองผืนนะคะ ขอให้ทุกคนทำอย่างน้อยวันละครั้งนะคะ หลังที่เรากลับมามาบ้านเนาะ สามารถทำได้เองง่ายๆ ลดเชื้อโรคเองง่ายๆเลยนะคะ หลังจากที่เราโดนแอลกอฮอล์มาทั้งวันเราอาจจะไม่ไหวแล้ว นะสุดท้ายนี้พี่นินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว DRK ด้วยนะคะ DRK Beauty Clinic อย่าลืมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย